นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ ช่วงนี้ นะก็ยังนึกถึง หลวงพ่อคูณนะบริสุทธโธ หรือพระเทพวิทยาคม นะที่ ท่านได้ มรณภาพ ละสังขารไป ทั้งที่ ญาติโยมจะ ไม่เคยได้ยินอาตมาพูดถึงเลย นะ ตั้งแต่ดำเนินรายการมาเนี่ยไม่เคยพูดถึง แต่ก็ได้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะ คูณบริสุทธโธหรือพระเทพวิทยาคมเนี่ย มา บอก นะเกี่ยวกับวัน พระคุณเจ้าช่วยที่ผ่านมา ก็คือวันที่24พฤษภาคมนั่นแหละ ที่ให้ญาติโยมได้มา ตัดเล็บตัดผม แล้วก็ฟังพระมาลัย นะจะเป็นมาลัยหมื่นมาลัยแสนนั่นแหละ ก็คิดถึงคำพูด ที่ท่านมาเมื่อวัน ที่ท่าน มรณภาพละสังขารนั่นนะเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ที่19หรือไงเนี่ยนะ ท่านบอกว่า กูไม่ได้อยากได้อะไรจากพวกมึงหรอก กูมาที่นี่ เพราะ พระสังฆราชพากูมา กูได้ของดีมากูก็แจกคนที่ไปหากู ท่านก็สอน ธรรมะนะตามสไตล์ของท่าน พอหลวงพ่อคูณท่านจะบอกว่าท่านพูดไม่เพราะท่านพูดไม่เป็น ท่านพูดอย่างนี้แหละ แล้วท่านก็เตือนอาตมามา ท่านที่นั่งอยู่นะ อย่าใจร้อน นะ แล้วท่านก็บอกว่าวันที่24พฤษภาคมเนี่ย ให้ ผมมึงมาทำบุญกัน เป็นวันพระคุณเจ้าช่วย นะ แล้วท่านก็ไม่ได้อธิบายอะไรอีก บอกแค่นี้ แต่อาตมาเองก็ จิตใจ ร้อนไปนะร้อนช่วง ตั้งแต่วันอังคารวันพุธวันพฤหัส ก็เลยตี ปัญหาไม่ออก จนวันศุกร์และญาติโยมที่ได้มาพูดเต็มๆชักชวนญาติโยมให้มา ทำบุญ วัน พระคุณเจ้าช่วย คือวันที่24พฤษภาคมที่ผ่านมา ทุกคนไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะเพราะว่า ไม่รู้ทำอะไรบ้าง พอถึงวันเสาร์ ท่านจึงมาบอกว่าให้ เทศพระมาลัย หามาลัยไว้หาพระมาลัยไว้เทศพระมาลัย ยาวไปหรือเปล่าล่ะ ก็เตรียมพระมาลัยไว้ หลังจากนั้น ก็หา ต้นกล้วย มาทำกระทง เพราะว่าจะต้องให้คนที่มาทุกคนเนี่ยตัดเล็บตัดผม แล้วก็เอาลอยกระทงไป ปรากฏว่าวันที่24 พฤษภาคมที่ผ่านมามีญาติโยมมากันเยอะนะก็โมทนากับญาติโยมทุกๆคนที่มากัน แล้วก็ ตอนบ่าย ผู้ใหญ่ก็ให้เทศอีกครั้งหนึ่ง พอเทศจบ ก็ให้เนี่ยนะให้ เอวันนะเอวันตะเนาเอแมวนะก็หมอแปะ ยกจรัสสียมสั้น ยก ผ้านะ ผ้าโบสถ์นาคแล้วก็ผ้าไตร ถวาย ปรากฏว่า หลวงพ่อคูณนั่นแหละอีกนะหลวงพ่อคูณวิสุทโธท่านก็มาสอน อีก นั่งแบบสไตล์หลวงพ่อคูณนะสอนทุกอย่าง กูเตรียมไว้หมดแล้ว กูไม่ต้องการให้มัน เป็นหนี้สงฆ์หนี้แผ่นดิน กูจึงทำพินัยกรรมเอาไว้นะท่านบอกอย่างนั้นนะ ที่ท่านทำพินัยกรรมเนี่ยคือไม่อยากจะให้พวก ลูกศิษย์ท่าน ลูกหลานท่านนะติดหนี้สงฆ์หนี้แผ่นดิน ท่านสละหมดทุกอย่างแล้ว แล้วท่านก็บอกว่าท่าน ฟาดหัวพวกนี้ให้แรงๆ ให้มันตกไปให้เคราะห์มันตกให้สิ่งไม่ดีมันตกไปหมด แล้วท่านก็ให้อาตมาเนี่ย ฟาด เอาไอ้ที่พรมน้ำมนต์นะ ฟาดหัวพวกตะเนายายวัน แล้วก็ ลูกชายของยายวันนะตะเนาแล้วก็ ยายแมว แล้วก็โยมสั้นนะจรัสศรีแล้วก็หมอแปะ ฟาดไปคนละหนักๆเลยนะฟาดแรงๆเลยปั้วปั้วเลยญาติโยมฟาดเต็มกำลังเลย เอาไอ้ไม้ น้ำมนต์นะฟาดให้อาตมาฟาด เสร็จ เป็นอันว่าเสร็จพิธีก็ นึกขึ้นมาเอ๊ะ หลวงพ่อคูณ ท่านบอกว่าท่านมีของดี ท่านแจกจ่ายผู้คน ท่านแจกจ่ายอะไร ก็มาคิดดูโอ้ย ญาติโยม หลวงพ่อคูณเนี่ยตลอดชีวิตของท่านนะที่อยู่ในเพศบรรพชิตเนี่ยท่านได้ของดีมาก็คือตีหัวคนนี่แหละ ใครไปหาท่านท่านตีหัวให้เนี่ย ก็จะดี นะญาติโยมจะดีแต่มาเองก็ไม่เคยให้ท่านตีให้หรอกก็ไม่เคยไปหาท่านด้วย และไม่เคยคิดจะไปหาด้วยนะ แต่ก็ได้รับความเมตตาจากท่าน จึงเรียกท่านว่าพระเดชพระคุณ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนั่นเอง เพราะ มาพิจารณาดูเอ๊ะ ท่านให้เราฟาด อ๋อก็ได้ พอดี เจ้าโจ้นะลูกศิษย์ ลูกโยมไพศาลนะ หรืออะไรชื่ออะไร นะ พอดีไม่สบายพอดี เลยฟาดให้ ใช้นี่แหละนะใช้ พอดีลูกศิษย์นะญาติโยมป่วย ครั่นเนื้อครั่นตัว ไม่สบาย ลุกไม่ไหว พอบอกว่าลุกไม่ไหวไม่สบายอย่างหนักก็เลยใช้ นี่แหละ ยาคาเนี่ยแหละฟาด อ้ว <laughs> แรงๆเลยสุดกำลัง นึกได้ขึ้นมา แสดงว่าหลวงพ่อคูณท่าน เห็นว่า เราคงจะทำเหมือนท่านได้นะก็คือฟาดนะเอา ยาคาฟาดศีรษะเต็มแรง จะทำให้ สิ่งไม่ดีต่างๆมันหล่นหมดนะ แล้วก็เมื่อสิ่งไม่ดีมันหล่น ชีวิตใหม่ที่ดีเกิดขึ้นมา ก็คือการ ได้ไหว้พระได้ทำบุญทำกุศลก็เท่ากับสิ่งใหม่ที่ดี เกิดขึ้น กับชีวิต หลังจากที่ ชีวิตเนี่ย มีสิ่งไม่ดีมันติดอยู่เกาะอยู่เต็มไปหมด พอถูกยาคา นะถูกหลวงพ่อคูณท่านนะพระเดชคุณหลวงพ่อคูณท่านฟาดเต็มๆเปรี้ยงนะ สิ่งไม่ดีมันก็หล่นลงไปหมด แล้วก็เริ่มตั้งหลักชีวิตได้ใหม่ ท่านสร้าง ทุกอย่าง นะท่านได้ ช่วยเหลือผู้คน ได้โรงพยาบาลได้โรงเรียนได้วัดเนี่ยนะท่านทำทุกอย่างไว้นี่ ก็เพราะการ ตีหัวคนนี่แหละ ญาติโยมตีหัวคนใช้ใบใช้หญ้าคาเนี่ยตีหัวคน จึง เรียกนะมาก็เลยเรียกท่านโอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ช่วยซะแล้วนะก็คือท่านคงจะให้อาตมาตีเหมือนกัน ใครมาก็คงต้องตีแล้วตอนนี้นะ ฟาดแล้ว ต้องฟาดหัวแล้ว เมื่อท่านมาช่วยท่านก็มาแจกมาจ่ายมาบอก วิธี จะให้เราได้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งกายสิทธิ์ สร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตร ได้สำเร็จ ที่จริงนะหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่เอาอะไร ท่านทำของท่านไว้พอแล้ว สมบูรณ์ดีแล้ว ก็ฉะนั้นอาตมาก็เลยได้แต่ขอบพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หรือพระเทพวิทยาคมเป็นอย่างมาก ที่ได้มา อนุเคราะห์มาสงเคราะห์ เสริมกันไปนะญาติโยม ก็เล่าให้ฟังญาติโยมนะนึกถึง เดี๋ยวยังคลายไม่ได้ยังนึกถึง เพียงแค่ พบนิดหน่อยนะ ได้รู้จัก เพียงแค่นิดหน่อย แต่ก็ อนุเคราะห์สงเคราะห์กันก็เป็น นะก็อนุโมทนา เล่าบอกให้ญาติโยมฟังเพื่อเห็นว่าวิชาของหลวงพ่อคูณนี่ก็คือการตี หัวคนนี่แหละ ท่านได้พรมา พรจากผู้ใหญ่มา ฉะนั้นการตีหัวคนของท่านจึงมีประสิทธิภาพมาก และท่านก็มาให้พรอาตมาต่อนะดูแล้วให้ต่อก็คือให้อาตมาฟาด ต่อไปอีก เอา นี่คือ หลวงพ่อคูณท่านมาให้นะ อ้าวญาติโยมนะ ที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่มาออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างพระพุทธเจ้า28พระองค์และที่ประดิษฐานพร้อมทั้งพระสุภมงคลและพระนักขัตฤกษ์ญาติโยมตั้งเอาไว้ แสนกองทุนญาติโยมกองทุนละ28 บาท ร่วมทำบุญในการสร้างบายศรีขมา8ชุดใหญ่พร้อมดอกโบตูมดอกโบบานและก็มหาเจดีย์อภัยทาน ตั้งเอาไว้ นะ เป็นกรมธรรม์บุญญาติโยมนะ ค้ำประกันให้เราได้ร่วมสร้างร่วมทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สำเร็จ ร่วมทำบุญในการ สร้าง พระพุทธรูป4ปางนะตั้งเอาไว้ 2,500 กองทุนกองทุนละ100 บาท ร่วมทำบุญทาสี นะแต่งพญาราหูให้เป็นสีทอง มหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทองและที่ประดิษฐานของพระพุทธเจ้า28พระองค์ให้เป็นสีทอง ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญในการ สร้าง เรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ ตั้งเอาไว้1 ล้านกองทุนกองทุนละ2 บาท ร่วมทำบุญเจาะจงดินแดนของพระศรีอริยเมตไตร นะสร้างดินแดนของพระศรีอริยเมตไตรญาติโยม ซึ่ง เป็นพระเจ้าอู่ทองก่อน สมเด็จพระปิยมหาราชแล้วก็พระปางป่าเลไลนะอันดับแรกก่อน ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุง บางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 1940636374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 6374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมนะมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์จะให้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18วัดเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยม ประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี43รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์30เบอร์65ป505รถเมล์เบอร์18อิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนามิ อิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานามามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเทอญ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร